สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับ droidsans Review เราจะมา review เกมเกมหนึ่งครับที่คิดว่าจะเป็นตำนานเล่าขานไปถึงลูกหลานแน่นอนสำหรับเกมนี้นั่นก็คือ Swing Copter เฮ้ย เชี่ย สำหรับ Swing Copter ครับก็เป็นเกมจากผู้ผลิต Flappy Bird โด่งดังนั่นเองครับไอเกมนกที่เล่นยากๆครับที่เคาะเคาะแล้วมันบินบินไปชนท่อไปชนอะไรตายครับซึ่ง Swing Copter ครับก็มีลักษณะการเล่นที่ใกล้เคียงกันคือไม่ต้องทำอะไรมากแค่เคาะเคาะหน้าจออย่างเดียวนะฮะสำหรับจุดเด่นของ Swing Copter นะครับนอกจากการบังคับที่ง่ายแค่เคาะเคาะหน้าจออย่างเดียวเท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือเราสามารถเล่นไปด้วยนะครับด่าพ่อนักพัฒนาไปด้วยก็ได้หรือทำการปล่อยสัตว์ครับออกมาทั้งสวนสัตว์เลยก็ได้นะฮะเอ๊ะไม่สุภาพหรือไม่ดีนะฮะ โอ้ ผมมั่นใจครับว่าใครที่โหลดไปเล่นนะครับต้องแบบการอุทานบ้างหลุดปากมาบ้างอุ๊ยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะฮะว่าแล้วครับเราก็มาดูการเล่น Swing Copter กันเลยดีกว่านี่คือหน้าตาของเกม Swing Copter ครับตอนนี้จะบอกเลยว่าใน Market นะครับมีแอปปลอมออกมาเพียบแล้วนะครับของจริงต้องหน้าตาแบบนี้นะครับ Swing Copter ผลิตโดย Dot Gear ครับอ่ะลองเข้ามาดูกัน นี่ครับ Dot Gear นะฮะ เปิดมาปุ๊บโอ้โหคุ้นเลยมันคือ Flappy Bird ชัดๆนะฮะนี่คือ Swing Copters ครับเป็นเกมใหม่วิธีการเล่นก็กด play ครับ จากนั้นเราก็ต้องแตะคือเมื่อเราแตะเนี่ยไอ้เจ้าตัว ไม่รู้ตัวอะไรของมันอะที่มันบินขึ้นไปเนี่ยกับเคาน์เตอร์ไม้ไผ่นะครับคือมันจะบินไปซ้ายไปขวากันแล้วแต่ถ้าเราแตะหนึ่งทีที่หน้าจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็ต้องหลบสิ่งขวางขึ้นไปข้างบนเพื่อทำคะแนนฮะ อ่ะเรามาดูกันนะฮะ นี่เห็นไหมครับง่ายๆครับแค่นี้0คะแนน1คะแนน <laughs> ขอลองไหมครับ โอ้ เด็ดอะไรวะ โอ้ จะยากไปไหน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จนถึงตอนนี้ยัง0คะแนนครับ เป็นไงบ้างครับกับ Swing Copter เห็นความยากของมันแล้วใช่ไหมฮะซึ่งณจุดนี้ครับก็อยากจะรู้ว่าใครสามารถทำคะแนนไอ้ Swing Copter เนี่ยได้สูงๆบ้างนะฮะใครทำได้ครับมาโพสต์ลงที่บอก review เกมได้เลยฮะหรือจะโพสต์บน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้droidsans review ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอไปเล่น Swing Copter ก่อนสวัสดีครับ 3 4 โอ้